สวัสดีครับ ผมอนันต์เหล่าเลิศวรคุณนะครับจากคณะอักษรศาสตร์ ยังมีอาจารย์อีกสองท่านตอนนี้เข้ามาอยู่ในเวทีนี้แล้วนะครับก็คืออาจารย์จรัสสุวรรณมาลาและก็อาจารย์วีรศักดิ์จากคณะรัฐศาสตร์ครับ เข้าใจว่าตอนนี้กำลังเดินฝ่าฝูงชนเข้ามาอยู่ วันนี้ พวกเราในนามของเครือข่ายจุฬาเชิดชูคุณธรรมนำประชาธิปไตย ไม่ได้มีเจตนาขึ้นมาเพื่อที่จะด่านายกว่าจันไร ไม่ได้ตั้งใจจะด่าคนแดนไกลว่าชั่วช้า แต่พฤติกรรมของคนทั้งสองที่คบคิดสสคบคิดกับสสเกือบทั้งสภาย่ำยีหัวใจประชาชนนั้นสุดจะทนไหว สิ่งที่น่าประหลาดใจมากที่สุดก็คือขณะนี้ ทางกระทรวงมหาดไทยสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศขึ้นป้าย เมตตาให้อภัยสังคมไทยก้าวข้ามความขัดแย้ง ให้อื่นหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นให้อภัย ผม ข้องใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าเหตุใดคนไร้คุณธรรมจึงเรียกร้องโหยหาคุณธรรมเอาจากสุจริตชน สองสามวันนี้ นายกรัฐมนตรีของเราได้หลั่งน้ำตาโศกาอาดูรและก็เรียกร้องให้สังคมให้อภัย โยงคุณธรรมให้อภัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งกับนิรโทษกรรม ปัญหามีอยู่ว่า ท่านทั้งหลายคิดว่า นายกรัฐมนตรีสวยใสของเราเข้าใจคำว่าให้อภัยและนิรโทษกรรมดีแค่ไหน เรียกร้องให้สังคมไทยก้าวข้ามความขัดแย้ง ลืมไปแล้วหรือว่าประชาธิปไตยอยู่คู่กับความขัดแย้ง ไม่มีประชาธิปไตยในประเทศใดที่ไม่อยู่คู่กับความขัดแย้ง ความขัดแย้งเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย และหัวใจของเสรีชน ที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย ผมอยากจะสื่อสารไปถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้โดยตรง รวมทั้งคนเสื้อแดงทั้งหลาย ว่าเราทุกคนในที่นี้ล้วนแล้วแต่มีเมตตาธรรมและพร้อมที่จะให้อภัยในสิ่งที่คนเสื้อแดงกระทำไปโดยที่ไม่เข้าใจว่าแกนนำนั้นชักชวนคนเหล่านั้นไปทำเช่นไรการให้อภัยเป็นคุณธรรมขั้นสูง ซึ่งสุจริตชนทุกคนพร้อมที่จะให้กับคนที่หลงกระทำผิดไปโดยพลั้งเผลอหรือว่าถูกชักจูง แต่การให้อภัยเป็นคนละเรื่องกับนิรโทษกรรม ผมและคิดว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้พร้อมที่จะให้อภัยคนเสื้อแดงแต่คนที่อยู่เบื้องหลังของคนเสื้อแดงรวมทั้งแกนนำที่กระทำผิดอาญาของบ้านเมืองจะให้นิรโทษกรรมคงเป็นไปไม่ได้เมตตาและอภัยทานเป็นคุณธรรมที่เราพร้อมจะมอบให้ แต่เรื่องของนิรโทษกรรมเป็นเรื่องของบ้านเมือง วันนี้มันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างพวกเรากับคนเสื้อแดง แต่มันเป็นความขัดแย้งระหว่างคนที่พยายามที่จะกินรวบประเทศไทย แล้วก็ดึงเอาคนเสื้อแดงมาเป็นคู่ขัดแย้งกับพวกเรา หากนิรโทษกรรมสุดซอยนี้กระทำสำเร็จนั่นหมายความว่าคนเหล่านี้ก็พร้อมที่จะทำชั่วช้ากับทุกคนบนแผ่นดินนี้ได้ไม่รู้จักจบจากสิ้น วันนี้ ควรจะเลิกได้แล้ว ผู้ดี ไม่ควรจะต้องไปเดินอยู่ตามตรอกปล่อยให้บรรดาขี้คอกออกมาเดินบนท้องถนน สุจริตชนอย่างพวกเราก็พร้อมที่จะใช้บนท้องถนนตรงนี้ประกาศเจตนารมณ์และก็แสดงความ แสดงให้ทุกคนรู้ว่าประชาธิปไตยเป็นเช่นไรและไม่ใช่สิ่งที่ผูกขาดโดยคนเสื้อแดงเท่านั้น การนิรโทษกรรม จะทำให้กระบวนการทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของประเทศพังพินาศไปจนหมดสิ้น เราไม่สามารถนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังพาผู้คนออกมาตายและใส่ร้ายคนเสื้อแดงได้ วันนี้เราให้อภัยคนเสื้อแดง แต่ไม่ให้อภัยผู้อยู่เบื้องหลัง และ และพาคนและทำให้ผู้คนต้องบาดเจ็บล้มตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารหาญของชาติผู้ปราศจากความผิด พี่น้องที่รักทั้งหลาย สามร้อยปีก่อนคริสตกาล ในแผ่นดินจีน ในยุคนั้นแผ่นดินจีนแตกแยกวุ่นวายมีแคว้นแห่งหนึ่งชื่อแคว้นหลู่ แคว้นนั้นมีโจรชั่วสุดสามานอยู่ผู้หนึ่งชื่อชิงฟู่ คนแคว้นหลู่ไม่มีวันที่จะแสวงหาความสงบสุขได้ตราบที่ชิงฟู่ไม่ถูกกำจัดออกจากแผ่นดิน สองพันสามร้อย ปีให้หลังบนแผ่นดินไทย มีชิ่งฟู่คนใหม่บังเกิดขึ้น ไม่กำจัดชิ่งฟู่ทักษิณยิ่งลักษณ์แคว้นหลู่ประเทศไทยไม่มีวันสงบสุข ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
ดรอนันต์เหล่าเลิศวรกุลอักษรจุฬา จุฬาเชิดชูคุณธรรม
และลำดับต่อไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับศาสตราจารย์ดรจรัสสุวรรณมาลาคณบดีรัฐศาสตร์จุฬาครับ
พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ผมว่าวันนี้ เราก้าวข้ามพรบ นิรโทษกรรมไปแล้วใช่ไหมครับ เราก้าวข้ามพรบฉบับนี้ไปเพราะว่าเรารู้ว่า ถึงแม้พรบฉบับนี้ วันนี้รัฐบาลจะทำท่าจะถอนไม่ถอนก็ตามใจ รัฐบาลและรัฐสภายังพร้อมหน้าที่จะเดินทำเรื่องที่เราไม่ต้องการให้ทำอีกตั้งหลายเรื่องใช่ไหมครับ พี่น้องครับ พรบกู้เงินสองล้านล้านรออยู่ข้างหน้า พี่น้องครับ แก้รัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดที่เคยให้สิทธิ์กับเรา ในการปกป้องรัฐธรรมนูญกำลังจะถูกฉีก แม้กระทั่ง แม้กระทั่งเรื่องจำนำข้าว ขาดทุนไปแล้วสี่ล้านห้าล้านห้าแสนล้านหกแสนล้านบาท รัฐบาลยังบอกจะเดินหน้าทำต่อ เขาบอกว่าเขาจะให้เราเป็นหนี้อีกห้าสิบปีครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราในฐานะประชาชน จำเป็นต้องหยุดรัฐบาลและรัฐสภานี้ให้ได้ไม่ให้ทำเรื่องชั่วๆเหล่านี้นะครับพี่น้อง เราอยากจะให้รัฐบาลออกมาประกาศให้ชัดเจนว่า รัฐบาลจะหยุดกู้หยุดสร้างหนี้ให้เราใช่ไหมครับ เราอยากให้รัฐบาล ออกมาประกาศออกมาประกาศให้ชัดเจนว่า จะหยุดเรื่องจำนำข้าวและขาดทุนอีกหลายแสนล้านใช่ไหมครับ ถ้ารัฐบาลไม่หยุด ถ้ารัฐบาลไม่หยุด เราคงต้องหยุดรัฐบาลพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ใครทำอะไรได้ต้องรีบทำ ต่อไปนี้คือมาตรการพี่น้องฟังดีๆนะครับต่อไปนี้คือมาตรการที่เราคนธรรมดาทุกคนจะสามารถเลือกทำได้ ข้อที่หนึ่งพี่น้องลองคิดดูนะครับว่าเราจะหยุดงานหยุดเรียนหยุดสอนเพื่อประท้วงรัฐบาลชุดนี้โดยสันติกันดีไหมครับ ผมไม่ได้ พี่น้อง ผมไม่ได้เป็นคนพูดคนแรกผมเห็นในโซเชียลมีเดียเขาว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เราคนธรรมดาสามารถเลือกทำได้แล้วก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญครับ พี่น้องครับ วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ครับพี่น้องวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ถ้าผมจะเรียกเป็นภาษาง่ายๆว่าวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดเวลา สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นาฬิกาเราจะหยุดงานกันดีไหมครับ
ดีไม่ดี ดีไม่ดี ดีไม่ดี
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการพี่น้องที่เป็นข้าราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยธุรกิจ ท่านที่ทำงานในภาคธุรกิจในบริษัทเอกชน ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสถานศึกษาเราหยุดสักครั้งหนึ่งเพื่อจะประท้วงให้รัฐบาลเห็นว่านี่คือพลังของประชาชน เราไป เราไม่ได้หยุดเฉยๆพี่น้องเดี๋ยวก็จะหาว่าเราขี้เกียจใช่ไหมครับ เราต้องไปแสดงจุดยืนคัดค้านพรบนิรโทษกรรมและคัดค้าน รัฐบาลที่กำลังจะทำอะไรไม่ดีกับเราอีกมากมายด้วยการไปรวมตัวกันนะครับพี่น้องที่ต่างจังหวัดก็จะมีที่หลายๆจังหวัดให้เรารวมตัวกัน ที่กรุงเทพมีสี่จุดครับ วันนี้ผมทราบว่ามีการเตรียมกันแล้วโดยฝั่งพี่น้องประชาชนนะครับสี่จุดที่ใกล้ๆท่านพี่น้องพี่น้องใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับมีตรงไหนบ้างครับจุดที่หนึ่งที่เก่าครับสีลม สีลมคอมเพล็กซ์ครับ จุดที่สอง จุดที่สองครับพี่น้องครับ อโศกครับบริเวณสถานีรถไฟฟ้าเทอร์มินอลทเวนตี้วัน จุดที่สามครับ หน้าฟอร์จูนรัชดาครับ และจุดที่สี่ครับ บริเวณสถานีรถไฟอารีสะพานควายครับพี่น้อง เรารวมตัวกันที่นั่น แล้วเคลื่อนมาที่นี่ราชดำเนิน พี่น้อง ลองดูซิว่าวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพลังประชาชนจะเป็นยังไง คราวนี้ พี่น้องครับ ถ้ารัฐบาลยังไม่ฟังเรา ยังไม่มีประกาศจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่ทำเรื่องเหล่านี้ เราสามารถหยุดงานได้ทุกวันอังคารพี่น้อง ทำไม ทำไมต้องหยุดทุกวันอังคารครับ เพราะวันอังคารนี่เป็นวันที่คณะรัฐมนตรีประชุมกันทุกๆอังคาร เราหยุดงาน หยุดเรียนหยุดสอน เพื่อเพื่อประท้วงรัฐบาลเพื่อประท้วงคณะรัฐมนตรีชุดนี้ว่าหยุดทำเรื่องเหล่านี้ได้แล้ว ยังไม่หมดครับพี่น้องยังมีอีก พี่น้องครับ เราในฐานะที่เป็นคนธรรมดา เราสามารถใช้มาตรการแทรกแซงทางสังคมได้ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า social sanction ผมจะ ผมจะบอกว่าทำยังไงได้ได้บ้างเรามีสิทธิ์นะครับ พี่น้องลองดูรายชื่อครับสส ที่ ลงมติ ผ่านกฎหมายนิรโทษฉบับนี้ สองสามร้อยคนนี่แหละครับดูสิครับว่าเป็นใครชื่ออะไรหน้าตายังไงบ้าง เจอที่ไหน เราเป่านกหวีด เจอที่ไหน เราไม่ทักเราไม่คุยเราไม่คบค้าสมาคมถ้าเข้าเข้าประชุมเราออกนอกออกนอกห้องประชุมครับ ใครที่มีที่เป็นศิษย์เก่า เป็นเพื่อนร่วมรุ่นร่วมห้องเรียนกับสสกับรัฐบาลกับครม.ชุดนี้นะครับ ผมเชิญชวนทุกท่านเขียนจดหมายโทรศัพท์ไปบอกนะครับว่าเราไม่เห็นด้วยให้เขาถอนตัวซะ ให้เขาเลิกทำแบบนี้ซะ ดีไหมครับ พี่น้องครับ ผมได้ข่าวมาว่า ผมได้ข่าวมาว่า มีคนจำนวนมากบอกว่า รัฐบาลเนี่ยเป็นลูกจ้างของเรา สภาก็เป็นลูกจ้างของเราใช่ไหมครับ คราวนี้เวลาลูกจ้างของเรา ทำให้เราสูญเสียประโยชน์ไม่ยอมทำในสิ่งที่เราอยากจะให้ทำไปเบี้ยวเราไปหักหลังเราเนี่ย ถ้าเป็นลูกจ้างของเราเราทำไงดีครับ ผมไม่ได้ยินอีกทีนะครับ ไล่ออกใช่ไหมครับ ดูเหมือนเรากำลังจะส่งสัญญาณให้ลูกจ้างเรารู้ว่าเรากำลังจะไล่ออกนะครับ พี่น้อง ถ้าไม่ไล่ ถ้าเขาไม่ออกจะทำไงดี ถ้าเขาไม่ออกทำไงดีครับ พี่น้อง ผมได้ยินข่าวว่า นักธุรกิจที่เขาเสียภาษีปีหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย เขากำลังจะ หามาตรการที่จะประท้วงรัฐบาลด้วยการชะลอการจ่ายภาษีครับ เท็จจริงอย่างไรเนี่ยผม ท่านท่านพี่น้องต้องฟังเอานะครับเท็จจริงอย่างไรคอยดูคอยฟังข่าวนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ ใช้เงินไม่คุ้มรัฐบาลชุดนี้ทุจริตคอร์รัปชันกำลังจะกู้เงินอีกตั้ง สองสามแสนล้านนะครับสองล้านล้านบาทประมาณนั้นแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้หนี้กันยังไงเพราะฉะนั้นนักธุรกิจกลัวว่าน่ากลัวในอนาคตเสียภาษีไปก็คงจะไร้ประโยชน์ นี่คือ นี่คือมาตรการของเราที่เป็นประชาชนพลเมืองคนธรรมดาธรรมดาครับ เราไม่มีอำนาจไปสู้กับรัฐบาลเราไม่มีอาวุธแล้วเราต่อสู้โดยสันติเพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักการต่อสู้แบบอหิงสาแบบอารยะขัดขืนแบบนี้แหละครับแต่ผมเชื่อว่าพลังของเราทุกคนจะสามารถควบคุมกำกับรัฐบาลแม้กระทั่งจะให้รัฐบาลชุดนี้หยุดทำงานก็ยังได้ครับ สุดท้ายครับ มีคนบอกว่าในเวทีนี้เมื่อวันสองวันเนี่ยก็มีพระ ท่านอาจารย์ท่านมาเทศให้เราฟัง อยากให้เรามีสติแล้วก็อยากให้เรามองโลกในแง่ดีๆ เขาอยากให้ผมมาพูดในเรื่องดีๆกับรัฐบาลเกี่ยวกับรัฐบาลกับรัฐสภานี้ครับ ผมพยายามจะหาเรื่องดีๆนะครับ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าผมเห็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งของรัฐบาลกับรัฐสภานี้ คือรัฐรัฐบาลกับรัฐสภานี้ทำหน้าที่เป็นโถส้วมที่ดีที่สุดครับ โถส้วม หน้าที่ของมันก็คือชำระสิ่งสกปรกให้หมดไป นะครับ บ้านพี่น้อง บ้านใครก็ตามนะครับ เราไปนั่งห้องน้ำ ถ่ายแล้ว ก็จะกดชักโครกมันก็ทำความสะอาดทันที สภานี้รัฐบาลนี้มีคนมาถ่ายไว้หลายปีแล้วครับ ก็ต้องมาทำหน้าที่ เป็นโถส้วม กดสิ่งสกปรกเหล่านั้นให้หมดออกจาก โถส้วมที่มีอยู่นะครับพี่น้อง แต่เป็นโถส้วมราคาแพงครับ เพราะเราจ่ายปีหนึ่งหลายล้านล้านบาทเพื่อที่จะให้โถส้วมมันทำงาน แต่โถส้วมนี้ดีกว่าโถส้วมปกติที่บ้านพี่น้องนะครับ เพราะว่าโถส้วมนี้ถ่ายไว้ตั้งหลายปีสามารถกดชักโครกจากรีโมทคอนโทรลทางไกลครับพี่น้องจากต่างประเทศ มีเอาไว้ เพราะฉะนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพรรคการเมืองบางพรรค เลือกตั้งคราวหน้าโปรดใช้โลโก้นี้นะครับโปรดใช้โลโก้นี้นะครับใช้โลโก้การหาเสียงว่าเราจะเป็นโถส้วมที่ดีที่สุดให้กับผู้นำของเรา ขอบคุณมากครับ
อาจารย์จรัสสุวรรณมาลา
ขอบคุณครับ และขอบคุณน้ำใจน้องพี่สีชมพูทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ มาอยู่ร่วมกับประชาชน เพราะเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อาจารย์จรัสบอกพี่น้องพรุ่งนี้ ถนนทุกสายสู่ราชดำเนินเอ้าออกมา ออกมา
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 ออกมา ออกมา
พบพิธีกรคู่ต่อไปเลยนะครับ สันติสุขมโรงศรีและอัญชลีไพรีรักษ์ครับ